และหลายคนเนี่ยสนใจมากในเรื่องของเหรียญหายากรัชกาลที่9นะครับวันนี้ผมอยากจะจัด อันดับ 9 อันดับ เหรียญหายากราคาหลักแสนรัชกาลที่9นะครับจะมีเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ เหรียญหายากราคาหลักแสนอันดับที่9เหรียญ25 สตางค์ปี 2500 แบบหลังบาง เหรียญรุ่นนี้พบไม่เกิน15เหรียญนะครับในวงการ ซื้อขายกันล่าสุด จบที่ราคา 140,000 บาทอันดับที่8เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2505 เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับปัจจุบันพบเราไม่เกิน10เหรียญมีการเปลี่ยนมือกันหลายเหรียญในเวลาที่ผ่านมานะครับล่าสุดนะครับซื้อขายกันที่ 290,000 บาท เหรียญตัวนี้สังเกตง่ายๆนะครับตรงมงกุฎนะฮะจะชี้ตรงยอยักษ์นะครับ อันดับที่7เหรียญ10 บาทปี 2533 ปัจจุบันเราพบว่ามีเหรียญปี 2533 เนี่ยหมุนเวียนอยู่ในวงการนะครับประมาณ 6-7 เหรียญราคาล่าสุดซื้อขายกันที่ 500,000 บาท อันดับที่6เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับพบเพียงแค่4เหรียญในปัจจุบันนะครับเหรียญตัวที่สวยที่สุดนะครับเปลี่ยนมือกันที่ 500,000 บาทครับ อันดับที่5เหรียญ5บาทนะครับปี 2525 แบบพระเศียรเล็กนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถพบเห็นเหรียญนี้นะครับเห็นรูปกันเพียงแค่รูปเดียวแต่ในวงการมีคุยกันนะครับว่าพบเหรียญนี้ 2-3 เหรียญอันดับที่3และ4นะครับเป็นเหรียญ5บาทเหรียญตัวอย่างผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับประมูลไปในงานประมูลของเอื้อเสรีจบที่ราคา 310,000 บาทไม่รวมภาษี เหรียญรุ่นนี้ปัจจุบันมีให้เห็นเพียงอย่างละ1ตัวเท่านั้น เหรียญหายากอันดับที่2นะครับ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2524 เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญที่หายากมากนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่เราได้รูปเก่าๆมา1รูปนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่เคยมีปรากฏนะครับการซื้อขายมาก่อนครับจึงไม่ทราบราคาที่แท้จริง สำหรับเหรียญหายากนะครับราคามูลค่าหลักแสนแน่นอนนะครับแต่เกินไปกว่าเท่าไหร่ไม่ทราบก็คือเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2529 แบบเรือหงส์เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเราจะเห็นกันเป็นปี 2530 หรือปี 2531 นะครับแต่มีคนพบว่า เคยมีคนนำเหรียญปี 2529 มาให้เห็นนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีการถ่ายรูปไว้ สำหรับภาพที่เห็นนะครับเป็นรูปจำลองนะครับ ไม่ใช่รูปจริงเนื่องจากว่าไม่เคยมีใครถ่ายรูปเหรียญนี้ไว้ได้แม้แต่ภาพเดียวนะครับ จึงเป็นภาพจำลองซึ่งทำมาให้ทราบว่า เหรียญที่หายากที่สุดของรัชกาลปัจจุบันนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์เนี่ยก็คือเหรียญ5 บาทปี 2529 แบบเรือหงส์นั่นเองครับ